สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ความร้ายกาจในตัวของคุณที่ศัตรูมองเห็นเป็นเรื่องอะไรเป็นอย่างไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราไปดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่ไปเจอคลิปเรื่องคลิปนี้นะคะ ตรวจสอบพลังงานร้ายกาจในตัวเรานะ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ แอริสราศีเมษธาตุไฟ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ มูนราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ซักเซทอเรียสราศีธนูธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมีสิบ สิบหก สี่ แปด หนึ่ง สิบสี่ เก้า แล้วก็สิบสามนะคะ เรามาดูก่อนว่าปกติแล้วนะคะ คุณเป็นคนยังไงลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ คือแบบว่าเราใช้ชีวิตปกตินะคะ ยังไม่ได้มีใครมาทำให้เราโกรธหรือว่าโมโหนะคะ จะได้เหมือนกับว่าเอ่อเปรียบเทียบดูนะคะว่าระหว่างความปกติกับความไร้กาจเวลาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่ศัตรูมายุมาแย่เนี่ยนะมันเป็นอย่างไร ปกติแล้วคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงคะปกติแล้วห้าถ้วย เราก็นั่งเหม่อลอยคิดถึงแต่ความหลังครั้งเก่าในอดีตนะคะ เราก็เป็นคนที่เรียกว่าเหมือนเอ่อชีวิตเรานะคะ ก็ผ่านในเรื่องของปัญหานะที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็อาจจะเป็นนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาอกหักผิดหวังรักคุดตุ๊ดเมินอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็นะตัวของคุณคือแบบเหมือนพยายามที่จะมองหาใครสักคนหนึ่ง มองหาคนรักที่ดี มองหาคนที่จริงใจนะคะ ไม่ว่ามิตรภาพนั้นจะเป็นคนรักหรือว่าเพื่อน ตัวของคุณเนี่ยคือแบบเหมือนเคยได้รับการถูกหักหลัง การถูกหักอกนะคะ การถูกใส่ร้ายป้ายสีนินทาต่างๆนานาคุณเจอมาหมดแล้วเนาะนะคะ แล้วก็คือมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่ใช้ชีวิตธรรมดาเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เหมือนกับผ่านอุปสรรคมาเยอะนะคะ พลังงานของคุณเหมือนเจอประสบการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ความรักคนรักนะคะ หักหลังเราไปเลือกความสัมพันธ์อื่น ทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือไม่ไว้ใจใคร ไม่เชื่อใจใคร นะทั้งๆที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่เอ่อ มีในเรื่องของความมีเมตตา นะช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่ารักความยุติธรรม และก็นะคะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นะมีชีวิตที่ธรรมดา นะกินสบายอยู่สบาย นะคะแล้วก็ นับตั้งแต่คุณเนี่ยผิดหวังในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ใดๆหรือว่าคุณมีปัญหาใดๆเข้ามาในชีวิตนะคุณสามารถที่จะเหมือนกับ เรียกว่าปล่อยวางได้ แล้วก็อโหสิกรรมได้ นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปัจจุบันนี้คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบโสดๆชิลๆนะอยู่กับงานอยู่กับเพื่อนนะอยู่กับสังคม ที่คุณอยู่นะคะส่วนเรื่องราวในอดีตอ่ะนะคุณก็ยังคิดถึงเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับ ยังตราตรึงอยู่ในความรู้สึกอยู่นะคะว่าอ่านะเคยผิดหวังจากความรักความสัมพันธ์ไม่เชื่อใจใครแล้วนะคะกว่าจะมองหาคนรักคนจริงใจนะคะคือในเรื่องของมิตรภาพ คือไม่ได้คาดหวังนะแต่นะคะความ เจ็บปวดรวดร้าวในอดีตนะมันยังตามหลอกหลอนคุณอยู่เนาะแต่ไม่เป็นไรนะตัวของคุณเป็นเก้าถ้วยเนี่ย เออนะคะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีแฟนมีคนรักก็ได้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณนะสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะคนที่สามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ปัจจุบันนี้ ความไร้กาจนะคะ ที่ศัตรูมองมาที่คุณนะคุณมีความร้ายกาจเรื่องอะไรนะอาจจะเป็นคู่อริเก่า นะความสัมพันธ์เก่า หรือว่าคนที่เขามองว่าเราเป็นศัตรู มองว่าเราโดดเด่นกว่าดีกว่ามีความสุขกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ความไร้กาจที่ศัตรูมองมาที่คุณนะคะคุณเป็นอย่างไรคุณมีความร้ายกาจเรื่องอะไร Knight of Wands เป็นพลังงานของคนที่นะคะ เก่งกล้าสามารถนะคะขยันมีความอดทนมีความมุ่งมั่นนะ มีความเพียรพยายาม แล้วก็มีการพัฒนา นะคะ ศักยภาพนะ ให้ มีความโดดเด่น แล้วก็เป็นที่รู้จักในสังคม ความรู้ความสามารถของคุณความขยันของคุณความอดทนของคุณทำให้บุคคลสังคมรอบข้าง มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากเลยนะ นะคะ แล้วตัวของคุณคือแบบทำงานอิสระด้วยนะไม่สนใจใครเลย คือแบบโฟกัสแต่ในเรื่องของการทำงานของตัวเอง นะจนสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง สร้างความร่ำรวยชีวิตของคุณคือ เอ่อทำงานหนักๆทำทุกอย่างเพื่อคนรักเพื่อคนในครอบครัวนะคะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมไม่สนใจใครจะว่านะนินทาคุณ นะคะเรื่องอะไรไม่สนใจเลยประมาณนี้นะตัวของคุณคือแบบชิลๆกับชีวิตของตัวเองโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองนะโฟกัสที่คนสำคัญในชีวิตนะคนในครอบครัวส่วนใครที่มาสร้างปัญหา นะสร้างเรื่องราวให้กับคุณเนี่ยคุณไม่สนใจคุณไม่เอานะแต่ถ้าแบบพูดคุยปกติเนี่ยคุณคุยได้นะคุณเป็นคนที่แบบมีน้ำจิตน้ำใจ ให้กับคนที่เขาเหมือนกับว่ามีน้ำใจต่อเราเหมือนกันนะคะประมาณที่แบบคุยได้กับทุกคนแหละแต่ไม่ได้สนิทหรือว่าไม่ได้แคร์เอ่อความรู้สึกความคิดของใครหรือว่าไม่ได้แคร์ขี้ปากชาวบ้านใครจะนินทาอะไรไม่สนใจเราทำมาหากินเราทำงานหาเงินนะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราดีกว่านะคะประมาณนี้ จนตัวของคุณเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยนะคะนี่คือความร้ายกาจของคุณว่าคุณเนี่ยไม่สนใจใครเลยสนใจแต่ชีวิตของตัวเองสนใจแต่งานสนใจแต่ครอบครัวความสุขการเงินของตัวเองนะคะ และความร้ายกาจที่ศัตรูมองมาที่คุณ The Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเออนะคะ ไม่สนใจพลังงานลบที่อยู่รอบข้างนะคะไม่ว่าใครจะพยายามที่จะยุแย่คุณ นะคะทำให้คุณสติแตกนะคะกวนประสาทคุณบ้างแหละหรือว่าทำให้คุณนะเครียดบ้างแหละนะคะหรือว่านะคะเพื่อน ร่วมงานสังคมรอบข้างนะคนสายงานเดียวกันอะไรเงี้ยคือเหมือนกับพยายามที่จะแหย่ให้คุณสติแตก นะคะถ้าแบบคุณทำงานโซเชียลเขาก็จะมาคอมเมนต์ระรานคุณนะกวนประสาทคุณ มามาหายหายอยู่เงี้ยนะคะเพื่อสร้างความปั่นป่วนในชีวิตของคุณเห็นคุณมั่งคั่งร่ำรวยสำเร็จนะคะก็มาแย่บ้างแหละมากวนประสาทบ้างแหละทำให้คุณสติแตกทำให้คุณแบบเออนะคะวุ่นวายหัวใจนะคะแล้วก็หายไป เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่ไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะแต่ทำได้ไหมไม่ได้ นะเพราะว่าคุณเฉยมากคุณไม่สนใจคุณโฟกัสที่ตัวเองจิตใจของคุณหนักแน่นมากนะคะ คุณไม่ต้องการที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับใครหรือว่าให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะคุณไม่ชอบทะเลาะคุณไม่ชอบมีปากมีเสียงคุณรู้ว่าศัตรูหรือว่าคนที่เขามาแหย่คุณเนี่ยเขาต้องการให้คุณสติแตกเขาต้องการให้คุณแบบไม่มีสมาธิในการทำงานคุณก็เลยนิ่งเฉยนะคะทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกว่าโหยคุณนี่แบบจิตใจโคตรเข้มแข็งเลยอะนะคะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ควบคุมอารมณ์เก่งมากนะคะแย่เท่าไหร่ก็ไม่มีไม่มีทางที่แบบจะหลุดได้เลยอารมณ์นี้นะคะและความไร้กาจของคุณที่ศัตรูเห็นคือตัวของคุณเนี่ย มีในเรื่องของความเด็ดขาดในการที่ตัดสินใจที่จะแบบ คือ ถ้าในสังคมเพื่อนร่วมงานของคุณคนที่เขาเหมือนทำร้ายคุณหรือว่าก่อกวนคุณหรือว่าอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณไม่สนับสนุนการทำงานของคุณนะคะไม่เห็นความสำคัญในตัวของคุณ นะคะพยายามที่จะกลั่นแกล้งคุณหรือว่าขัดขวางคุณเลื่อยขาเก้าอี้คุณเนี่ยคุณรู้เลย ว่านะคะที่ทำงานตรงเนี้ยไม่เหมาะสมกับฉัน ฉันไปทำงานอื่นก็ได้ นะฉันไปสร้างความสำเร็จที่อื่นก็ได้นะแต่ ก็ ยังไม่นะคะคนเหล่านี้ก็ยังไม่หยุดที่จะตามระรานตามราวีคุณนะคุณรู้แต่คุณไม่ได้สนใจอ่ะคุณไม่ได้แคร์นะคะคุณก็เปลี่ยนงานของคุณหรือว่าไปทำงานที่ตัวของคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำคนเดียวดีกว่านะฉันไปหยิบจับธุรกิจการงานที่เป็นส่วนตัวของฉันดีกว่าหรือว่างานโซเชียลหรือว่างานอะไรก็ได้ที่มันสามารถสร้างรายได้โดยที่แบบไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครอารมณ์เนี้ยตัวของคุณคือแบบ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองคือแบบไม่อยากจะอยู่สังคมที่เหมือนกับว่าสังคมที่ก่อกวนคุณสังคมที่ สร้างปัญหากับคุณอารมณ์เนี่ยคนที่ไม่สนับสนุนคุณ คนที่รู้สึกอิจฉาคุณเนี่ยคุณไม่เอาเลยนะคุณไม่สนใจอ่ะเบื่อเบื่อแล้วนะปล่อยให้เขาอยู่ในสังคมที่แบบอิจฉานินทาใส่ร้ายป้ายสีกันไปเหอะนะคะอารมณ์เนี้ยตัวของคุณคือเหมือนกับว่ามีความที่ ไม่ชอบสังคมแบบนี้แล้วก็เลยอาจจะมีการตัดสินใจที่จะเลือกทำธุรกิจการงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวได้นี่คือความเด็ดขาดของคุณนะคุณตัดสินใจที่เหมือนเดินออกมาจาก งานประจำหรือว่างานที่แบบเรียกว่ามันมีความมั่นคงในระดับ ของความรู้ความสามารถแต่คุณเลือกที่จะใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่แสวงหาอาชีพการงานที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นที่ต้องไปเป็นลูกจ้างก็ได้นะบางคนเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดเลยที่จะเดินออกมาจากธุรกิจการงานที่เป็นลูกจ้างนะคะแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะนี่คือสร้างความเด็ดขาดให้กับศัตรูของคุณมากๆนะความร้ายกาจของคุณคือตัดสินใจทั้งๆที่แบบไม่รู้จุดหมายปลายทางก็ยังมีการที่มาเริ่มต้นใหม่ทำอาชีพใหม่ได้และสร้างความสำเร็จชื่อเสียงให้กับคุณได้นะคะคุณร้ายกาจมากๆและความร้ายกาจของคุณนะคะที่ศัตรูมองมาที่คุณคือ คุณทำให้เขาเจ็บปวดมากๆสำหรับพลังงานของคนที่เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครมาชอบคุณได้หรอกไม่มีใครมารักคุณไม่มีใครมาสนใจคุณแล้วนอกจากเขาหรือว่าไม่มีใครมาสนับสนุนคุณแล้วไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณแล้วไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆแล้วอะไรเงี้ยเขามองว่าคุณไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะคะเออดูแลตัวเองไม่ได้หรอกนะคะเขาพยายามตามส่องตามดูตามสาปตามแช่งคุณเนี่ยนะว่าคุณเนี่ยเออไปทำงานที่ไหนไม่ได้หรอกมีความรู้แค่นี้เองนะจะไปทำอะไรได้แต่ อย่าลืมนะคะว่าพลังงานคุณคือจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญเด็ดขาด นะคะ เชื่อว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณ คุณเป็น The Magician เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า มองอะไรก็คือทะลุปุโป่ง นะคะ แล้วก็สามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ อาชีพการงานความรู้ความสามารถของคุณคือ คุณเรียนรู้คุณฝึกฝน คุณเป็นคนไขว่คว้ามองหาความรู้มองหาประสบการณ์เป็นผู้รอบรู้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้แนะแนวทางให้คุณมาเจอธุรกิจการงานที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดีเนี่ยสิ่งที่ศัตรูมองเห็นก็คือเฮ้ยคุณอะรู้ช่องทางทำมาหากินมีโอกาสทำมาหากินสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงได้ไงนะคะ คือไม่มีความรู้ไม่ใช่เหรอเออเก่งขนาดนี้เลยเหรออารมณ์นี้นะความไร้กาจคุณคือสามารถเอาตัวรอดได้สามารถลบคำสบประมาทของศัตรูของคุณนะคนที่เคยดูถูกคุณว่าคุณเอาตัวรอดไม่ได้หรอกคุณรวยไม่ได้หรอกคุณหาเงินไม่ได้หรอกคุณจะไปทำอะไรทำอาชีพอะไรอารมณ์เนี้ยแต่คุณก็ทำได้นะคุณมีช่องทางคุณมีความรู้ความสามารถนะคะและความไร้กาจของคุณคือ ตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีพลัง วิเศษในตัวของคุณนะคะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าพรสวรรค์ที่แอบแฝงในตัวของคุณนอกจากจะเป็น บุญกุศลที่คุณเคยสร้างไว้แล้วนะก็ยังเป็นพลังบุญพลังบารมีนะเซนส์หรือว่าความสามารถที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยคอยสนับสนุนให้ตัวของคุณนะคะ ได้สามารถที่จะ เริ่มต้นทำอาชีพใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ได้นะ แล้วก็สร้างความสำเร็จให้ตัวของคุณได้ด้วยนะเอ่ออาจจะเป็นความรู้ความสามารถของคุณที่ติดตัวคุณมาก็ได้พรสวรรค์ นะคะเซนส์หรือว่าบางคนนั่นคือแบบใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักนะชอบดูดวงก็ไปเรียนในเรื่องของการดูดวงไพ่ยิปซีชอบไป ทำธุรกิจออนไลน์ก็ไปเรียนคอร์สออนไลน์ขายของขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้านะหรือว่าเปิดร้านนะ gift ชง gift shop หรือว่าทำงานเกษตรนะสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยมันเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่สร้างรายได้นะที่แบบไม่จำเป็นต้องไปเป็นลูกจ้างให้กับคนอื่นคือทำธุรกิจส่วนตัวแล้วสามารถสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยทำให้ ศัตรูมองว่าตัวของคุณเนี่ยโอ้โหนะคะเอาตัวรอดได้ร้ายกาจจริงๆนะคะมีหนทางช่องทางการทำมาหากินหลายๆช่องทางนะคะและศัตรูนะเห็นความร้ายกาจในตัวของคุณคือสิบถ้วยคุณสามารถมีความสุขได้คุณสามารถอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะและคุณก็นะมีความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับทำให้ศัตรู นะคะพ่ายแพ้ในเรื่องของการดูถูกคุณเหยียดหยามคุณดูหมิ่นดูแคลนคุณนะคะแล้วก็ตัวของคุณเนี่ยเรียกได้ว่านะคะบางคนท่านคือแบบเหมือนอาชีพที่ทำนะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จ มากกว่าศัตรูหรือว่ามีชื่อเสียงหลังจากที่ตัดสินใจที่จะเหมือนกับว่า เดินออกมาจากธุรกิจการงานที่ศัตรูเคยมองว่าคุณอะไปไหนไม่รอดทำอะไรไม่ได้หรอกนะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแต่คุณสามารถดูแลตัวเองและก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวให้กินดีอยู่ดีมีความสุขได้เนี่ยนนี่คือสิ่งที่ศัตรูเขารู้สึกว่าคุณร้ายกาจมากๆในความเด็ดขาดในความเป็นคุณในการที่ตัวของคุณยอมตัดสินใจที่เหมือนกับเรียกว่าไม่มีใครที่จะสามารถมาดูถูกคุณได้นะคะคุณไม่ยึดถือยึดมั่นในคำดูถูกในคำเหยียดหยามใดๆแต่คุณนะคะเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีใช้ความรู้ความสามารถนะคะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีและความร้ายกาจในตัวของคุณคือนะคะอนาคตอันยาวไกลของคุณศัตรูที่มองมาที่คุณมองว่าตัวของคุณน่าที่จะมีในเรื่องของ อ่ารายได้นะคะที่มันเหมือนกับว่า เกิดขึ้นหลายๆช่องทางคุณสามารถจะร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จคุณสามารถที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่านี้และนะคะตัวของคุณคือ เอาชนะนะคะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคคำดูถูกของศัตรูของคุณได้อะ คือพลังงานของศัตรูของคุณเนี่ยคือพยายามที่จะดูถูกดูแคลนดูหมิ่นเหยียดหยามคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณไม่สามารถรวยได้เป็นไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้แต่คุณสามารถมองหาช่องทางทำมาหากินได้เนี่ยคุณใช้ความ ใจดีใช้ความ เป็นคนคิดดีคิดบวกนะคะในการที่พยายามเนี่ยต่อสู้นะเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เรียกว่ามองโลกในแง่ดีอะนะคะคำพูดคำดูหมิ่นเหยียดหยามของเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลยเนาะศัตรูมองว่าโอ้โหนะไม่ว่าเขาจะคิดจะสาปแช่งคุณหรือว่าดูถูกดูแคลนคุณแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้คุณหยุดนะคะในการพัฒนาตัวเองหยุดในการ สร้างรายได้สร้างชื่อเสียงและความสำเร็จของคุณนะคะนี่คือความไร้กาจที่ศัตรูมองเห็นและสิ่งที่ ความไร้กาจของคุณที่ศัตรูมองเห็นเป็นพลังงานของการที่ถ้าคุณเคยมีแฟนมีคนรักเก่าที่เคยดูถูกเหยียดหยามคุณว่าคุณเนี่ยไม่สามารถจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หรอกเพราะคุณไม่สามารถจะ move on จากเขาได้คุณไม่สามารถทำใจ นะเลิกรักเขาได้หรอก แต่คุณจะได้รับความรักที่ดี ได้มีโอกาสใหม่ๆ ได้แต่งงานได้พบเจอเอ่อคู่บุญคู่บารมีของคุณ คนที่จะเป็นคู่รักของคุณ มาคอยสนับสนุนมาช่วยเหลือคุณ มาส่งเสริมธุรกิจการงานของคุณนะคะทำให้คุณสามารถลบคำสบประมาทของคู่รักคนรักของคุณได้ เพราะคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคู่บุญของคุณนะจะมาคอยช่วยเหลือนะแล้วก็เยียวยาความรู้สึกของคุณน่ะคุณจะเจอความรักที่ดีและมีความสุขนะคะนี่คือความร้ายกาจของคุณที่ทำให้ศัตรูนะคะนอกจากคนที่เคย ดูถูกคุณเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์แฟนเก่าคนรักเก่านะเขามองว่าคุณเนี่ยไม่สามารถจะมีแฟนได้ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่มีใครมารักคุณได้หรอกนะคะประมาณนี้แต่คุณจะเจอคนรักคู่รักที่ดีนะคะเออเจอคนที่จะมาทำให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความร่ำรวยนะคะมีชีวิตที่ดีและนะศัตรูของคุณที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณดูถูกในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จการเงินของคุณนะคะเขาจะได้เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยจะร่ำรวยมั่งคั่งจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จในอาชีพในงานที่คุณทำนี่แหละคือความร้ายกาจนะที่ศัตรูกำลังจะมองเห็นชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะรับเอาพลังงานฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ